ถามตาสามที่เราเพิ่งตื่นเลย
ตั้งขึ้นอยู่หรอ
ใช่เดี๋ยวแวะไปบ้านเขาอยู่
อืมอร่อย อืมอร่อยมาก
นางทำดีนะ
อืมมันทำหมูข้าวอร่อยมาก
ไม่ลูกกี้ อืมเออ ได้เลย เขี่ยเข้าไว้ข้างๆเลย ข้าวสุกี้อร่อยขนาดนี้
มีป่นปลาด้วยนะของแม่ต้อมอ่ะ
ทำดีจัด อะไรอ่ะ
กินไหม นี่เลย
ว้าว ไม่ต้องบอ
แม่ต้อม นี่ อืม
จะไม่กินไหมนี่
อืมหวาน
แล้วก็
อืมหวานจริงชิมดู อร่อยไหม
อร่อย
อืม
แต่คืออร่อยหวาน
ไหนเลย นอนรอในกลุ่ม <laughs> ตีลังการอดนอนรอด
ครับผม
รอถ่ารอคอย
ทุกคน เดี๋ยวผมจะลงไลฟ์ก่อนนะอีกวันอีกเนี่ยอีกแป๊บเดียวนะผมจะลงไลฟ์แล้ว
ลงทำไมก็เราไปดิ
ไม่เดี๋ยวซันจะ ใช้เครื่องนี้โทรนี้แบตหมดเลย อาจารย์ดีมาโทรมาเมื่อกี้
อืม
ใช่ เพราะว่าเดี๋ยว ว่าอีกทีแกจะ ช้าไงเพราะว่าเพลงเธอ
อาจารย์ดีม
อ่า
จะชื่อดีมเหรอชื่อเล่น
ใช่แกชื่อดีม
อ๋อ
ให้แกโทรกลับเพราะว่าพอดีว่าแพรวพราวฟังบางท่อนเนื้อเนื้อค่อนข้างที่มันสลับกัน อยากให้สลับ เดี๋ยว เดี๋ยวตอน ตอนไปเตะบอลอ่ะผมจะไลฟ์ ไลฟ์ไลฟ์เปิดก่อนนิดนึง ไลฟ์เปิดแล้วก็เดี๋ยวจะไลฟ์เข้ากลุ่ม ให้ดูหรืออาจจะไลฟ์เปิดข้างนอกแหละเดี๋ยวดูอีกทีนึงครับแต่ไลฟ์แน่นอน
ซื้อบัตรเฟซวงศธรนะคะ วงศธร เอฟ ซี นะคะ
วันนี้วันนี้ให้บอลให้บอลหญิงให้บอลหญิงซ้อมผู้ชายไม่ซ้อมมากครับ ซื้อบัตรเออใช่ครับ ซันสมัย เอฟ ซี ครับ
อร่อยอ่ะ จะให้กินอะไรเนี่ยฮะทำไมมันเยอะขนาดนี้ เมื่อคืนสนุกมากคาราโอเกะบนรถ ทุกคนรู้ไหมว่า หลังจากนั้น คาราโอเกะต่อเกือบถึงยโสธร
แต่ก็เงียบเลย
แล้วก็มา แล้วก็มันเงียบแต่ว่า
ใครฟังไหม
ซันวงศธรคลองไมค์ค่ะ
คุณตั้งของทุต่อตอนหลัง
ใช่ ซันวงศธรบอกว่า เจ็บคอร้องในด้อมใช่ไหม แล้วแบบลงไลฟ์เสร็จ โน่นนี่นั่นแวะปั๊มกินข้าวหรือทำธุระส่วนตัว ร้องต่อค่ะ คลองไม้ค่ะ วงศธร และแต่ละเพลงคือเพราะมาก อยากให้ทุกคนได้ยินได้ยินเพลงนั้นอ่ะได้ได้ได้ให้ร้องอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆเราไปไลฟ์กันอีก คือ แพรไม่เคยฟังซันร้องอย่างเงี้ย แต่แบบ จนแบบฟังแล้วอยากหอมแก้ม
หอมไหม
ก็หอมแล้วไง เมื่อวานอ่ะ
ร้องเพลงตลอดหรอวะเนี่ย
อะไรมันก็ไม่ได้อวยนะ คือเพลงนั้นน่ะคือมันเฮ้ยมันแบบ ฟังแล้วมันแบบมันดีมากจริงๆ มันเข้ากับร่องเสียงเขาเลย
พูดแล้วอยากร้องเพลงเลย
แล้ว ต้าสาธุ แล้วก็เดเด้
น้องหมายเหรอ
ได้กินข้าวน้องไม้ก็ร้อน ได้กินข้าว ได้เบียร์ได้เบียร์ไปสามสี่ขวด เข้าใจไหม เดเด้เขาก็ไหล ไหลคือมี feel ในการร้องเพลง แล้วก็ร้อง ร้องเพลงคู่กับต้า
โคตรหาขำมาก
แล้วก็ด่ากัน
ขำมากทุกคน
มึงอย่าร้องข่มกูสิ คือแบบ คือแบบว่า ต่างคนต่างได้ feel อ่ะอืม พี่บอยขับรถไม่ง่วงเลย
แวะห้องน้ำตะพืช
แวะข้างทางด้วยไม่ใช่เหรอ
ถึงห้ากี่โมงนะ
ที่สิ เอาให้ฟังหน่อยค่ะน้องดอมไม่ได้ฟังได้ได้ค่ะเดี๋ยว แต่ว่าคือลิขสิทธิ์มันแรง
ใช่
บางทีเราไลฟ์สดร้องเพลงกับลิขสิทธิ์แรงมาก แต่ในด้อมไม่ตัด มันไม่ได้เป็นสาธารณะ ใช่ไหม มันเลยไม่ตัด อืม
อยู่ในกลุ่ม
ใช่ ถ้าเราไลฟ์สาธารณะอย่างเงี้ยมันชอบตัด เวลาที่เราร้องเพลง
พี่บอยเข้าคุกเลยวะ
ผมว่าทั้งวีเลยนะ
อุ้ยแม่ ลิงก์อยู่ด้านล่างทุกคนนะร้อยสี่สิบเก้านะครับเดี๋ยวทุกคน เสียดายจังไม่อยู่ในด้อมฟังลูกๆร้องเพลงเลยค่ะ
มันลิขสิทธิ์ด้วยค่ะทุกคน
ได้แม่
เวลาที่พวกหนูไลฟ์สดร้องเพลงข้างนอกอ่ะ มันตัดตลอดเลย มันจะชอบตัดลิขสิทธิ์
อยากให้อยากให้น้องซันร้องเพลงหมากัด ได้ได้ได้เดี๋ยวผมร้อง วันนี้เบาฮิมด้วยครับเขาบอกเบาฮิมมาแล้ว
มาแล้วบอกพิม
สวัสดีครับเชิญชวนนะพี่เบาฮิมเชิญชวนครับวันที่วันพรุ่งนี้พี่แข่งบอลครับ
มาได้ไหมคะ อยู่กาฬสินธุ์นี่ใกล้ๆนึง มาเด้อ
เปล่าเลยครับผม
มาหาบอสตั้ม มาหาแสงทองมาหาเกรียงไกร ให้พี่บอยเตะด้วยสิอยากเห็นแกวิ่ง บางทีก็สงสารแกนะ
ได้ให้ลงเลย
ให้ลงเป็นตัวจริงเลย
บอย ฝนให้ตกตอนนี้ครับฝนให้ตกตอนนี้เลย
ตกยัง
ตกไม่หนักตกไปไปปล่อย พี่บอยลงตัวจริงนะ งานนี้
ไม่มีสปอนเซอร์เลย
อ๋ออยู่ร้านค้ามีขวดละสิบกว่าบาท
แฟนคลับหลังบ้านมาแล้วบอลไม่ลงเน็ตให้ลงเลยครับวันนี้
ก็จะผมขอจองช่วงนี้นะครับ เงียบ
เขาให้เลย
เงียบสบายมันเล็กมันกระทัดรัดนอนสบาย
นี่เหรอไม่มีคนไปกวนด้วย
ใช่บอย
<laughs>
ถ้าอาบน้ำปุ๊บจะ ตื่นยังตื่นยัง
เออเออ
ขาประจำ
ไม่ไปเกรงใจด้วยเหรอเวลาที่ให้นอนห้องแกจะเกรงใจเพราะว่า เข้าใจปะ ว่ามันเป็นห้อง
ใช่ใช่
แบบ ดูดีหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ไอพี่เบิร์ถ้าพี่บอยเตะเข้าจะให้ห้าร้อย จากพี่วาเอฟพี
จำไว้จำไว้
เรียนท่านเขาบ้านเนาะไม่บ่อย แต่แกวิ่งเลยใช่ไหม
ไม่แต่แต่แต่แกเป็นคนแข็งแข็งว่าเวลาแบบเวลาเข้าแก กลัวแกแบบกลัวแกแบบ เวลาแข็งแล้วมันมันโดนตัวแกแล้วเจ็บไงแกเป็นคนแข็ง
ให้แกอยู่กองหลังดิ
หมายถึงว่ากระดูกแก เบอร์แกแข็งมาก โอ้เดี๋ยวกองหลังแกกลัวเสียบแบบร่วงอะไรเงี้ยนะให้แกเล่นนี่เลย ให้ให้
อันนี้ก็ นั่น
ให้วิ่งปีก ผมเมื่อก่อนนะเวลาเห็นบอลใช่ไหมบอลมันจะเป็นปะทะใช่ไหมมันจะมันก็ค่อนข้างที่แบบจะใส่อารมณ์กันแต่ผมไม่ค่อยนะ ผมไม่ค่อยมีแบบ มีเคยโดนจิ้มขาแล้วก็ ไม่ค่อยผมไม่ซีเรียสอ่ะมันไม่ได้เป็นการไม่มีเรื่องเขาไม่ได้เจตนาแต่ส่วนมากมันก็จะมีปะทะก็จะมีหงุดหงิดกันเวลาเจ็บอ่ะ
อูปลาไม่ต้องแซ่บ
ขึ้นบ่ได้ครับบ่หล่อเพิ่งมาจากทุ่งนาอ๋อ หมายถึงของนั้นพรุ่งนี้มาครับบ่าวฮิมครับ พรุ่งนี้พอกันด้วยครับ ผมเชิญชวนไอเดอร์
ใจบอ ใจบอใจบอแท้บอมาหาตัวเด้อ ญาติก็เป็น เอฟ ซี เจ้าได้บาวหิม ยายทวดอ่ะ
อืม
เอฟ ซี บาวหิม เก็บไว้กินเนี่ยอร่อยมาก
ถ้าพี่บอยไปอาบน้ำที่ห้องนั้นไม่ยอมอาบทำไมต้องมาอาบนี่ล่ะ ข้างล่างเต็ม
อืม
ข้างล่างเต็ม
อะไรข้างล่างตึก
คนอาบอยู่ไง
นี่ไงห้องนี้
ไม่เป็นไรแกอาบนี่เธอเธออาบนู่นไงไม่เป็นไร
ไม่เดี๋ยวเขาจะย้ายของมาห้องนี้แล้ว
เดี๋ยวบอกแกให้
อืม
พี่บอย พี่บอย บอย บอสมาหาห้องนู้นเลย บอสมาหาห้องนู้นเลย ผมบอกได้แล้ว ยกให้เลยพี่
ดูเข้าใจนะเกก็เกรงใจว่าเห็นแพรอาบ
ใช่
แต่เออใครอาบได้
อย่าง อย่างซันอ่ะพี่บอยได้ผู้ชายแน่ พี่บอยอาบห้องนู้นอยู่เข้าห้องนู้นเลยพี่ตอนนี้ ยกให้เลย
จัดเลย ยกให้เลยเพราะว่าเดี๋ยวแพรจะย้ายมา
พี่บอยมีคนอัดฉีดพี่ยิงเข้าเท่าไหร่นะ
ห้าร้อย
ห้าร้อยบาท ไม่พี่ให้ธนุห้าร้อยได้หน้ายิงอย่างเดียว
คิดว่าแล่นตา
แต่เรื่องเรื่องปวดไม่ไม่ยอมใครนะเรื่องปวดอ่อนไม่ยอมใครแต่เรื่องเตะเนี่ยไม่ยอม
แล่นทุกตาสวดอยู่แล้ว
ยอม
นางหอบหอบหอบโอ้ยโอ้ยโอ้ย ปุกกี้แห้งดับหนึ่ง
ไม่บอก
ตอนเนี้ย
ไป ไปเปิดร้าน เราไปลงทุนเปิดร้าน ให้ เกมเป็นพ่อครัว เปิดข้างบ้านเลย แม่ก็เปิดแก๊ป แก๊ปฟูด
เบาเฮียพรุ่งนี้พ่อกันนะครับผม อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว ทุกคนหิวข้าวไหมหิวข้าวกินข้าวนะ ที่รักแม่แม่ต้อมแกทำนี่มาให้เธอนะ แต่ที่รักต้องเอาน้ำตาลมาใส่ไหมอะ เนี่ยที่เขาเคยน้ำตาลมาผสมอะ ใช่ครับ
น้ำตาลผสมคืออะไร
นี่ไง
อ๋อ กลอยนึ่งกลอยใช่ไหม ใช่ไหม
น่าจะใช่
เธอกินปะ
ใช่วันนั้นที่เขากินปะไม่ใช่
มั่นใจอะ แล้วค่อยกิน
เตะบอลต้องการลีดเดอร์บอลสิพา สามนอไปเต้นเชียร์
เอาแต่พรุ่งนี้เราต้องมีเชียร์ปะ
พรุ่งนี้มีเชียร์มาครับเชิญชวนครับ มี
เปิดงาน
โอ้ยเมื่อคืนเงินเมื่อคืนอยู่ไหนเนี่ย
อะไร
เงินเมื่อคืนอยู่ไหนอะ
เธอจะรู้อะไร ฉันถามก่อนว่าเธอจะรู้อะไร
เขาจำไม่ได้เลย
ฉันหยิบออกไปเท่าไหร่เธอจะรู้ไหม เธอไม่รู้
ไม่รู้มันก็คือของเขาของเธออยู่ดีแหละเธอแต่แค่มันอยู่ไหนไม่เดี๋ยวไปซื้อไก่ย่าง อยู่ไหน
อยู่ในห้องไหน
เราไปซื้อไก่ย่าง
น่าสงสารเนาะ ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลยวงศธร
โอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ด โอ้ยเผ็ดอ่ะกินมันพริก
วันนี้ดีดสูตรนิดนึง วันนี้ขอสลับสูตรกิน
กินอะไร
กินกาแฟ เฮ้ยแมม
โอเคครับทุกคนครับ
อย่าเพิ่งลง
อาจารย์เขาโทรมาสองรอบแล้วนะ
น้ำตากันแล้ว
แสบ
อาจารย์โทรมาสั่ง
แสบ
ไม่โทรมาเครื่องนั้นนะ
เขาแบตหมดแล้วนะเขาไม่ได้ชาร์จ
โอ้ตลก
พริกเข้าของเลย
ก็ดูหน่อยเด็ก
บอก
ชิมใช่ไหม
เธออะไรเขากินขนมกัน
กินเลยเอาไปนั่นแหละ
ไม่อายเวลากินขนม
โอ้ยงัดไปแค่นั้นแหละแค่นั้น
แต่เขาเอา
ราวคอฟฟี่ค่ะ ใส่น้ำตาลไหมล่ะ เดี๋ยวเขาใส่มาหรือยัง ชิมดูก่อนดิ
โอ้กลิ่นแปลก
มันเป็นกลิ่นอย่างนี้
ๆมันไม่ต้องใส่
ยังไม่ได้ใส่
ไม่ต้องใส่
ตักใส่ถ้วยไหมเอาใส่จานไหม ใส่จาน ฉันขอแกะ
ซันซื้อสไตล์ให้น้องก้อยนะให้น้องก้อยซื้อต่อ
อ่าฮะ
น้องก้อยใส่ของแบรนด์นะใส่อาดิดาสนะ ของแท้ครับ
ยศชื่ออะไรนะยศอะไร โอเค เนี่ยอย่างเงี้ยมันทำไมมันกดไม่ได้มันชอบเป็นอย่างเงี้ย จะเป็นไหม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเราไม่พูด อืม มันเป็นอะไรกับกับ การกดอย่างเงี้ยไม่ได้สักทีเนี่ย
อืม บอกแกสำหรับเพิ่มน่ะ จะขึ้นร้องเพิ่มป่ะ
อืม
ถ้าเราร้องเพิ่มไหม ตอนนี้เจ้าพูดเมื่อวานอ่ะ
ต้องถามแกก่อนว่ามันทำได้ไหมว่าไม่ไม่เกลงไลน์ลงอะไร
ไม่เป็นไรเพราะแล้วอ่ะจะคือละเอียดไป
แต่มันพอแล้วแหละ
แต่เราแพรวพราวร้องดีมากร้องอัดสองเที่ยวอ่ะ แต่ร้องเพลงนะไม่ได้เจาะเลยนะ เป็นคนร้องเพลงไม่ได้เจาะแพรวพราว ทำทางทางเขาไม่ได้เจาะเลย
ถูกบ้างเนี่ยบางคำ
ไม่